ฉันนั่งตกปลาอยู่ริมตลิ่ง มันจะริมตลิ่งเนี่ยโอ้ยอยู่แถวทะเลแล้วเนี่ยโห แม่อึ๊บ what <laughs> เดี๋ยวเรามาตกปลาไม่ได้กระดูกเฮ้ย วันนี้ summer ทั้งทีมานั่งพักผ่อนตามริมชายหาดดีกว่านี่มีของพร้อมเลยตั้งแคมป์พร้อมมีแอปเปิลมีปลาเผาพร้อมย่างกินนั่นนะเฮ้ย ไม่มีอะไรสุขกว่าเรื่องนี้อีกแล้วอึ๊บโอ้โหปลาโอเคเผาเลยปิ้งเลยปิ้งปลาเผาเลยเฮ้ยปิ้งปลาเผา ปลาเป๋าอะไรวะเฮ้ย คือได้อยู่อีกยาวนะนี่เพิ่งเที่ยงวันด้วยแม่อยู่นี่มาตั้ง2-3 วันแล้วแม่ชีวิตนี่มีความสุขเหลือเกิน แต่รู้สึกว่าไม้จะไม่มีฮะ เดี๋ยวเอาไปว่าเราไปตัดไม้เพื่อมาทำฟืนดีกว่าอาจจะ นี่อีกตัว what ชามโอเคก็ดีเอาใส่ปลากินนะเฮ้ยน่าใคร ใช่แล้วนักท่องเที่ยวละมั้งโอเค โยนนี่กันแล้วนะเผื่อไปใช้ ไปตัดไม้ดีกว่าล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 าตอนนี้แล้วกันนะคือขอแบบเบิ่มเบิ่มเอาไปทำเป็นฟืนไปเสียบไม้ปลากินเงี้ย มันต้องแจ่มแน่ๆเลยเฮ้ยในสุดนี่คงโอ้ยทั้งวันทั้งคืนแน่ๆเลยโอ้ยอะไรโอ้ยโอ้ยโอ้ยอะไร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 เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโหตัวสั่นนี่หว่าเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมาโอ้ยมาได้ไงโอ้ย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  อะไรอะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไม่พร้อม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 เดี๋ยวเจ๋งก่อนพวกนาย บังอาจมาเอ้ยอะไรเนี่ยเอ้ยส่งของมีค่าซะดีเอ้ยอะไรอุ้ยโจรปล้นโอ้โห อุ้ยโจรปล้นโอ้ยโอ้ยแคมป์โตไหมพวกเราอย่ายึดแคมป์นายถ้านายไม่ให้ตังค์เราโอ้ยนี่ เฟียวเคียวเฟียวมากเคียวเฟียวมากเอ้ยโถ่เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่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  เฮ้ยโอ้ยจะสู้ไงเนี่ยเอ้ยจะสู้ไงเนี่ยโอ้ย ปลาก่อน โอเคเฮ้ยจะสู้สู้สู้ สู้สู้คนด้วยโอ้ยโอ้ยโอ้ยปลานะมันใช่ขวานไม่ใช่ขวานโอ้ยเฮ้ยไอ้คนนี้ใช่ขวานเนี่ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่ามาเว้ยอย่ามาเว้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวนั่นอะไรเฮ้ยนั่นมันไม่ปีศาจดีกว่าเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยจะโอ้ยเอาลูกกินก่อนงอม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  ไม่เคยหอม ไม่อร่อยเฮ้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 ยทำไมเราตีมันไม่ได้วะเฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ย เฮ้ยบ้าน่ะ เฮ้ยอย่าบอกนะว่าคืออะไรอ่ะผลไม้ปีศาจโลเกียเหรอเฮ้ยแม่งเรารู้แม่งนี้โอ้โหเฮ้ยหน้าตาพี่เลยโอ้ย ทำอะไรของพี่อ่ะเฮ้ยแม่งไอสัตว์แม่งผลจากผลปีศาจระวังนะพวกเราหาระวังอะไรเอาตีก็ตีไม่โดนโอ้โห เฮ้ยไม่ต้องทำอะไรสบายเลยเฮ้ยเฮ้ยบินได้ด้วยโอ้ โคตรเจ๋ง เยี่ยมไปเลยโอ้สุดยอดอ่ะโคตรชอบเลยเฮ้ย นี่ไอ้พวกกระจอกไอ้หมัดเอามาป่าไปกินนี่เป็นไงพลังสายโลเกียน่ะแต่ว่า จะลงน้ำไม่ได้โถเอ้ยพวกแกนะแกมาขอสับพลังก่อนนะ ไอ้พลังอะไรบ้างเนี่ยมีโอ้โห skill เยอะเลย พลังเยอะนะมี passive ก็บินได้แล้วก็มี passive โลเกียเฮ้ยอ้าวสู้เหรอฮะหมัดควันโอ้ เนี่ยหมัดควันหมัดควันโอ้โห หมัดควันทั้งหมดนี่หมัดควันนี่นี่โดนควันโดนควันโดนควันไป โดนควันไปนี่โดนลมควันไป ฟิว <laughs> ชอบอะไรพุ่งเนี่ยนี่ นี่โดนควันนี่แน่พวกกระจอกนี่นี่แม่อย่างเงี้ยเป็นยังไงฮะเป็นยังไงชอบไหมชอบไหม อีโอ้ย เกิดโอ้ยบินไม่ได้โถเอ้ย แม่โอ้ยชอบมากชอบมากโอ้โห แต่บินไม่ได้วะทำไมไม่ได้อะ เอ๊ะ เอ๊ะบินไม่ได้เหรอได้ไงอะ ได้กันไม่ได้โอ้เอ้ยโอ้ ไหนว่าพลังบินได้ไงหลอกลวงด้วยวะบินไม่ได้เหรอ ไม่ โอ้ยแต่อะไรก็มีพลังแล้ววะ แต่การบินได้มันต้องอะไรอะ ต้องอ๋อนี่อ๋อเราไม่เผยไปกดออกเหรอ ก็ว่าอะไร อ๋อมี skill passive อ๋อนี่ไงอ๋อสามารถกดออกได้ โคตรแจ่มโหยแต่ <laughs> ตกปลาไม่ได้เลยนะ ทำไมกันล่ะ โอ้แต่ตกปลาอยู่แต่ หน้าหมันไส้หมันไส้หมันไส้ ไม่ลงน้ำไม่แล้วน้ำมาน้ำช่วยพาเราแบบไปที่นี้ไหม <laughs> โอเค หน่อยแน่มันต้องชดใช้กับสิ่งที่จะทำกับฉัน รับรองไอ้พวกโจรสัตว์เอ้ยฉันต้องฆ่าแกได้เลยแต่ว่าพลังของบ้านเองต้องเนี่ย บินได้โอเคบินได้เป็นความบินได้ครึ่งตัว <laughs> ตีเท้าหายไปแต่มันก็บินไม่ได้เต็มที่อ่ะมันแค่ว่าผมบินเฉยๆอ่ะ แต่ถ้ามันมี skill ก็ใช้ได้นะ อะไรให้เอ้ยเป็นไงโจรสัตว์ลูกเก็บไปดิวิ่กระจอกเฮ้ย ไอ้หมัดควันอ่ะ อ๋อให้คนที่อยู่รอบตัวเราติดสถานะอะไรแบบว่า โดนจับกุมเนี่ย <laughs> ไก่ลงควันนี่ไก่ลงควันโอ้โห แต่ถ้าไม่จรวดก็เนี่ยฟืบอ๋อก็ถือว่าบินได้แล้วก็ใช้ตีด้วย บินสูงได้แต่พุ่งเร็วไม่ได้ปึ๊บต้องพุ่งเร็วต้องใช้ skill อย่างนี้แต่ก็ถือว่าดีนะเผื่อไปไหนก็ได้แบบไม่ต้องแบบ ลงเหมืองเนี่ยว่ะ โอ้อะไรกันฮะโอ้ยนั่นไงไอ้พวกเฮ้ยไอ้นั้นมีฮาคีวะถ้ามีฮาคีเราแพ้ได้เลย เอ้าโดนไม่ดีนี่ไงไม่สนขอจับคุมหมดจับคุมนี่แน่เป็นพวกแกนะอันนี้ไปกิน นี่ปล่อยควันรั่วนี่เด็กควันรั่วปล่อยควันร้อนจับกุม นี่แน่พุ่งควันตี คิวเท่มากเหรอฮะ มาขัดขวางคนอื่นนะฮะคนอื่นจะตกปลาเฮ้ย จัดการหมดเลยไม่รู้จะหารับแค่ไหนพวกแกขอให้ไม่มีฮาคิก็พอได้หมดแหละเนี่ย โอเคพุ่งไปให้ไกล ฮึบ นี่ skill skill นี่คือ skill อะไรฮะ ฮะ ตุดควันเหรอไม่น่าใช่นี่หมัดควันทำอะไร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 สองหมัดตายสองหมัดตาย นี่คือ skill อะไรอยากรู้มากเลยฮะ อะไรอ่ะ ทำให้ศัตรูอยู่ที่เดียวกันงั้นเหรอหาย มันน่าหล่อจริงๆเลยฮุบบินสูงมากโคตรชอบเฮ้ยผล ไม้ปีศาจมีประโยชน์อย่างนี้เนี่ยเฮ้ยลายสายโลเกด้วยแม่ผมมันตีไม่เข้าด้วยโอ้สบายใจแต่ก็อย่าให้เจอผู้ที่แบบใช้ฮาคีนะขอร้อง เฮ้ยแต่ว่านั่นน่าหล่อเหลือเกินมันเป็นกลุ่มควันอย่างนั้นเหรอ ไหนลองดิ ฮึบ ไม่เห็นมีอะไรเลย โอ้โหไม่เห็นมีอะไรเลยโถ่ไอ้หลอกลวงดีกว่า แต่ skill นี่คืออะไรอะฮะทำให้คนที่อยู่เป็นควันแบบว่าอะไรอะ <laughs> ไม่รู้ดิลองดิ จับคุมก่อนจับคุม อยู่อ๋อมันต้องใช้ combo ก่อนนี่แล้วก็สามารถตัวได้ด้วยเหรอ โอ้ยไอ้นี่นี่ไง <laughs> สู้ไปเนี่ยไปละละมะจึ๊บเอาละไอ้พวกเกาะไอ้พวกลังไอ้นะลังอะไรลังพวกโจรสลัดอีพวกโจรเอ้ยเจอฉันแน่ เจอความยุติธรรมของฉันเดี๋ยวไม่ได้ไอ้ชึบโอเคเจอแน่ไอ้พวกนี้อุ้ยฮ่าฮ่ามาถึงแล้วนี่ไงพวกฐานโจรใช่ไหม อยู่บนราคาเต็มเลยทำอะไรกันนะฮะเฮ้ยมีปืนเหรอทำอะไรอ่ะเบลอเบลอเบลอยิงก็ไม่เจ็บละสิเป็นไงงงกันดิงงกันดิโอ้เป็นไงยิงไม่โดนโอ้เป็นไงทะลุผ่านละสิเกมมันก็แค่กระจอกคนนึงแหละ อันนี้ไปกินนี่แน่แล้วก็พูดไปหมดเลยเอาลาก่อนบ๊ายบาย <laughs> ลาก่อนพวกแกขึ้นลอยฟ้าไปเถอะลาก่อนโอ้โห ตกมาตายไหมนะเอ้ยไปดู ก่อนเอาตกตายเหรอโอ้ยอะไรเนี่ยกระจอกเกิน เนี่ยทะลุเกียร์ดีมากเลยโหไม่โดนล่างจริงแน่ นี่กระจอกอ้าวเอาไปไงนี่หมัดนี่หมัด ทะลวงนี่ทะลวงทะลวงนี่ สู้สู้สู้ สู้ฮะอะไรอะไรฮะอะไรอะไรนี่ นี่หมัดควันนี่ หมัดควันลมกลุ่มควันนี่เนี่ยมันนี่มามันนี่มามันนี่มานี่ลมกลุ่มควันนี่เราขึ้นไปรอดินี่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 ควันเป็นไง สู้เองอ่ะสู้เองเยี่ยมเลยสู้เองนี่เนี่ยหมัดควัน หมัดจองจำหมัดจองจำหมัดควันหมัดควัน หมัดควันรัวๆเอ้ยจะ มันนี่มามันเนี่ยมาลงตัวนี่มามันนี่มา นี่เนี่ยเฮ้ยใครระเบิดแล้วกันเฮ้ย จะ เฮ้ยใครระเบิดแล้วกันเฮ้ยมีฮาคิเหรออะไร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 โอ้ เฮ้ยเอาสู้เองเอาสวยนี่หมัดควันนี่หมัดควันรัวนี่หมัดควันรัวหมัดควันรัวนี่แน่เฮ้ย กระจอกเฮ้ยกระจอกจริงๆ แม่มีควันยีอย่างนี้เองโหมีโคราแต่ไม่เอาไม่กินอ่ะแอะ โคลาหวานเกินไปโอ้มีบ่อนงบ่อน้ำโอ้สมแล้วเป็นลางโจรจริงเลยเฮ้ยสัใจเว้ยมีกระบอกนะ เบอร์รี่ไม่เอาอ่ะ โอ้ยควันดีมากดีจริงแล้วอยู่ใกล้หมู่บ้านเนี่ยโห ดีนะหมู่บ้านแบบชาวบ้านไม่โดนปล้นนะเฮ้ย นั่นมัน โอ้ยสองที่เหรอเฮ้ยน่าสนใจแต่บินมันช้างเลยอ่ะ มันอืดมากเลย เอาละกองทัพเรือเอ้ย มาเปรี้ยวตีนเปรี้ยวตีนอยากจะลองของ แม่ไม่ต้องทำอะไรแล้วอย่างมีแค่ผมไปรับปีศาจแล้วก็เก่งขึ้นได้แล้วโหย บอกเลยว่าจะต้องแบบกลับไปนั่นตกปลาได้เลยตกปลาอยู่ดีแม่งกลายไปช่วยผู้จัดปีศาจ เราครับโหลมีใครอยู่เปล่าผมต้องการแบบมาติดต่อสถานนะครับผมว่าพิซซ่าไหนบ้างไม่ใช่พิซซ่า ฟืบโอ้หางเข้าเนี่ยโอ้แหลกแหลกแหลกนะแหลกอ่ะอ๋ออ๋อ อ๋ออ๋อ อ๋อแหลกนะแหลกนะไม่นะไม่นะ เนี่ยจะโอ้ยยึบยึบโอเคมาแล้ว สวัสดีครับผมมีใครอยู่บ้างไหมอ้าวสวัสดีครับพี่ว่าไงว่าไงว่ายังไงว่ายังไง หมัดจงจำหมัดควันจงจำ แล้วก็นี่ล็อกขึ้นไปลากอติดหัวนะ <laughs> ลากอพวกนายนี่หมัดนี่หมันไส้อะหมันไส้พุ่งไปตีกันหมันไส้พุ่งไปตีกันหมันไส้อะพุ่งไปตีกัน ฮัลโหลเดี๋ยวนี้โอ้โหเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อะไรอะ ไอ้ ไอ้พี่เต่าพี่เต่าโอ้ยพี่เต่าพี่เฮ้ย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 บ้าบ้าน่ะโอ้ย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 อะไรอะ เฮ้ย อะไร เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น อย่าบอกนะมีคนใช้ปีศาจอย่างนี้นะ เฮ้ยโอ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 ้ยมาอยู่แล้ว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 โอ้ยโอ้ยโอ้ย เฮ้ยบ้าน่ะ อย่าบอกนะว่าที่นี่กับชาวปีศาจงั้นเหรอแถมตีเขาด้วยอากาศพี่ด้วยโอ้โหเฮ้ยบ้านะ อีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่งไม่ยอมแพ้ไม่ยอมแพ้ เมื่อกี้ตอนนั้นมันยิงปืนพิษแน่ๆเลย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่แน่โอ้ยมันยิงปืนพิษด้วย โอ้โอ้โอ้ย ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวโอ้โหโอ้เกือบตายโอ้โหเฮ้ยบ้าน่ะ โอ้ยเกือบตายจริงโอ้ โอ้ หน่อยแก มาได้เอาตองกันจริงนะโอเค ควันมันเกิดจากอะไรเกิดจากพวกผงธุลีพวกฝุ่นในอากาศ อุ้ยอย่าระบบเอาซุปเปอร์ไซยา
的笑容都没你的甜，把这的阳光都你永远热爱的白领，住的你，给的情绪成流水。
<laughs> มาแล้วเว้ยเอาละไฟแค่ของฉันให้เป็นผลอะไรผลควันกลายเป็นผลลาวา <laughs> โคตรเจ๋งอะละถึงแม้จะบินไม่ได้ก็เถอะแต่ว่า พลังน้ำมันช่างยอดจริงๆเลยอีนี่แน่โอ้โหเป็นไงหมัดลาวาฮะเมื่อกี้ใคร ใครมาทำตัวพิษไหนก็มาดิ ไหนหายละฮะหมันไส้อยู่ไหน หายหมดนะฮะหมัดลาวานี่แน่ โอ้ยถ้าเสริมฮาคีนะเฮ้ยมาเสริมฮาคีด้วยโอ้โหมันแข็งแกร่งอย่างเชียว มาดิหายไปกันหมดฮะอ้าวอีนี่เหรออีนี่เหรอฮะฮะฮาคิอีเป็นไงหมัดฮาคิ เกี้ยวเฟี้ยวเกี้ยวเฟี้ยวเหรอโอ้ยเป็นไง โดนอ้าวไม่แล้วไม่แล้วไม่แล้วไม่ปัดลาวารู้อ่ะเอ้ยแต่เอ้ยอย่าไปกินนี่ถึงมันจะกากกับหมัดควันก็เถอะแต่ว่าเอ้ยถึงมันจะโหดกับหมัดควันก็เถอะแต่ว่ามันใช้ได้แบบเดียวนะไม่สนแล้วเว้ยพังให้หมดเลย เอ้ยลาวาเออ หมัดเอ้ยหมัดลาวาโอ้เป็นไง เผาหมดเผาหมดเผาหมดทุกอย่างเผาหมดเฮ้ยบินได้เหรอเฮ้ย ป่านะ บินได้เหรอโอ้ยมันบินได้เหรออ๋อเมื่อโดนไฟก็บินได้โอ้โหย บ้าไปแล้วโอ้โห จอดิอ่ะหลับดีไปกินระเบิดลาวาแมกมาต้องระเบิดเป็นจุน ตุ้มนี่โอ้โห เป็นไงโอ้เป็นไงเออมีแค่นี้เหรอโอ้โห ดูเลย มันเห็นแล้วหมันไส้ ฮะใครนะหมดไม่รู้อะตัวเนี้ย ดูระเบิดหมดระเบิดระเบิดระเบิดหมดนี่ บิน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 โอ้ อะไรวะไม่มีใครเลย เฮ้ย หลอกลวงปะเนี่ยโถ่อะไรมีของโอ้ยไม่สน อะไรเมื่อกี้ใครมายิงพิษคือแค้นมากแค้นจริงๆแค้นมากแค้นมาก อีใครในคนระเบิดอย่าให้รู้ ฮะ แต่ว่าโอเคต้องลาวาปะทุเลยระเบิดระเบิดเฮ้ย รอสักครู่เอาละระเบิดตุ้มตุ้มโห เรียบร้อยโอ้โห นี่ลาวาวะเนี่ยโอ้โหโอ้แถวนี้ โอ้ไกลไฟไปเลยเหรอโอ้บ้านะ เฮ้ย น้ำก็แห้งแล้งเหรอโอ้ย บ้านะเดี๋ยวมันไม่แห้งแล้งเอ้ยไม่เห็นน้ำโอ้โหบ้าจริงๆเชียวนี่แน่ หรือว่ามันไม่มีผลกับเราเฮ้ยจริงไหมเนี่ยโอ้โห จอดเลย จอดจริงๆเลยนี่หมาก็ไม่เว้นไม่สนแล้วเฮ้ยไม่ฮาคิ หมัดเดียวล่วงนี่หมัดเดียวล่วงโอ้โห สมแล้วเป็นลาวาเลย อันนี้เราอะลาวาหอกอะฟืด อะไรอ๋อพุ่งได้ อ๋อพุ่งได้โอ้พุ่งได้โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโคตรเจ๋งโอ้ย พุ่งได้ขนาดนี้ พุ่งไหนก็ได้เนี่ยโอ้โห เอาละพุ่งไปเป็นระเบิดตูมไปโกคันตูม <laughs> โอ้สามารถที่จะพุ่งได้โอ้ที่จริงมันเป็นลาวาแต่เราไม่เห็นเลยนะลาวาเนี่ยเฮ้ย ร่างกายเราเป็นหนึ่งเดียวกับลาวาเราไม่ได้เห็นลาวาเฮ้ยเป็นไปได้เหรอเฮ้ย โคตรเจ๋งเฮ้ย แต่ถ้าเรากลายเป็นคนปกติก็เห็นลาวาดิโอ้ยไอกองทัพเรือเอ้ย นี่นะแกให้ ขัดขวางการตกปลาของฉันโอ้โหผมจะต้องไปหาคนนำผลปีศาจเนี่ย แกแค่แล้วก็รู้สึกสบายใจดี อันนี้อะไรอะหมัดเหรอหมัดลาวาโอ้ ถ้าต่อยคนได้แล้วโอ้ยแจ่มเลยแต่ไม่มีใครต่อยแหละ ขอต่อยสักคนได้ไหมใครก็ได้ที่ดูดีสักคนขอได้ไหม โอ้บ้าจริงแม็กมาโชว์ผลเลย เฮ้ยแต่ว่าหรือว่าเราสามารถที่จะลงได้เฮ้ยนี่ไง ละขอลงหมัดแม็กมาดิหมัดแม็กมาโอ้ โหใส่ฮาคิอีกก็โอ้โห damage คูณ2โหบ้าแล้ว บ้าไปแล้วหรือว่าเราลงลาวาเราลงน้ำได้วะนี่คือน้ำ โอ้ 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 แล้วก็ลงเฮ้ยโอ้โหโหนี่เอ้ยโอ้ยไงลงไม่ได้ลงไม่ได้ลงไม่ได้โอ้โห ป้าจริงเชียวโหเห็นน้ำมันอื่นไม่ได้นี่ข้อเสียผลแมกมาเนี่ย ไม่สามารถเห็นน้ำได้โห ป้าจริงเชียวโอเคโอเค อย่างน้อยมันก็ยังพอแบบมีเวลาที่มาทำลายโลกนี้ได้โอ้โห บอกเลย อะไรนะอะไรนะอะไรเห็นอะไร เห็นอะไรรู้สึกแบบ อยากจะเข้าไปเจี้ยงเลย ไหนขอเข้าได้ไหมขอเข้าได้ไหมขอเข้าได้ไหม บ้านหลังนี้คุ้นๆ สวัสดีครับผมมีใครอยู่ไหมเอ่ยพอดีว่าผมมาตรวจนะครับ ตรวจนะครับตรวจนี่ตุ้มโอเคเอา มีทางลงเหรอ บ้านนะ เฮ้ยบ้านนี้มีทางลงเหรอปกติไม่ทางลงนี่โอ้โหบ้าจริงเชียวโอ้โหลาวาเลย ไอ้โดดไปนี่ นี่เนี่ยปุ๊บปุ๊บปุ๊บโอ้โหชีวิต อ่ะกลายเป็นระเบิดอีกรอบไงทำลายทุกที่นี้ระเบิดตุ้ม ตุ้มโอ้โหไม่มีด้วยอ่ะเฮ้ย บ้าจริงโห นี่ต้องเป็นระเบิดลาวากองใหญ่แน่ๆเลยโอ้โห ไม่เห็นเลยนี่ไงจริงด้วย เฮ้ยบ้าจริงเชียวเอาเป็นว่าเราเพียงพอกับการทำลายอันนี้พอนะรู้สึกอยากกลับเป็นนักตกปลาปกติเลย แหมถ้าแกไม่ยุ่งกับตกปลานะเฮ้ยไปละโอ้